สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอกกี้ซียูค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เด็กๆ
ครับ
<laughs> ตอนนี้นะคะ กำลังเดินทาง <coughs> พาน้องกัปตันไปฉีดยาเข็มสุดท้ายนะคะ ตอนนี้
วัคซีน
ไปฉีดวัคซีน
วันหยุดก็ฉีดได้เพราะว่า เขาฉีดที่ห้องฉุกเฉินไม่ได้พบแพทย์ไปก็มีใบยื่นแล้วก็ฉีดได้เลย
ใช่
เข็มสุดท้ายวันนี้
เข็มสุดท้ายอ่าฮะ
หมอเขาก็นัดแบบว่าไม่ให้กระทบกับไปโรงเรียน วันนี้แล้วหลังจากนั้นก็จะเลยไปทำงานเลย
อืม อ่า
นะครับวันนี้ก็อาจจะมีคลิปอัปเดตตอนเช้าว่า ไปทำอะไรที่ไหนยังไงเนาะตอนนี้กำลังเดินทางไปนะฮะทุกท่านเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โรงพยาบาลเนาะ
ค่ะ
อ่ะถึงโรงพยาบาลแล้วลงลูก
ลงเดี๋ยวพี่จะอยู่
เอาเกือบกันมา เอาเกือบกันมา
ไปเร็ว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 
ไหนรองเท้า
ลงแถว
สู้สู้ สู้สู้
ไม่ต้องกลัวเข็ม
ไปไม่ต้องกลัวลงมาเลย
อย่าให้
<laughs> โอเค เดี๋ยวเอารถเข้าไปจอด ตอนนี้ถึงโรงพยาบาลแล้วทุกท่านเนี่ยก็จะเอารถเข้าไป จอดเข้าซองก่อนนะครับ ตอนนี้ก็จอดรถแล้วนะฮะรอ กัปตันกับ คุณแม่นะฮะไปฉีดวัคซีนนะน่าจะใช้เวลาแป๊บเดียวเนาะไม่นาน เรานั่งรอกันตรงนี้เนาะ รอสักครู่นะทุกท่าน เสร็จแล้วแป๊บเดียวฮะทุกท่านเสร็จแล้วเหมือนมดกัดเหรอเห็นโดนตรงไหน มดกัดนิดเดียว สองข้างเลยเหรอ อ๋อ
แล้วมันรู้สึกคัน
<laughs> รู้สึกคันๆเหรอเจ็บไหม
พี่โดนฝังเข็ม
ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ
กูโดนฝังเข็ม
อ๋อ
เสียงมาเลยเนาะ
โอเคตามสัญญาถ้าใครไม่ร้อง ไม่เจ็บอดทนพ่อก็จะให้รางวัลเต่าบินโอเค
มันมีทางลัดไป
มีทางลัดไง เอานะฮะ โอ้โห
เล่นเกมกัน
โอเค อ่ะเล่นเกมก่อนปึ๊บอ่ะ
บานาน่าช็อกโกแลต แบบ
เย็นไม่ต้องปั่นหรอกเอาเย็นธรรมดาก็ได้
แบบเย็นหมด
หมดเหรอ
เอาแบบร้อนก็ได้เนาะ
ปอด
เอาอย่างอื่นนี่ลูกร้อนมันกินได้ไง
โกโก้ร้อนไง
โกโก้ร้อนเหรอ
ตอนนั้นเราลองสั่งมากินเลย
โอเคอ่ะ
ซื้อเลย35
หยอดเงิน
35เดี๋ยวนะ ถึงไหมเนี่ย 8 2 3 4 5 มี30อีก5 บาทล่ะ
ทอน40ไปเลยมันเดี๋ยวก็ทอนหรือเปล่า หยอดไปเลย
มันไม่ทอนมันจะเอาตังค์เรา
หยอดไปเลย ทอนทอนเคยทอนอยู่ไปหยอดไปเลย อ่ะหยอดเองดิ
หยอดตรงไหนอ่ะ อ๋อ
อืม โอ้ไม่เจ็บเลยเนาะ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บแผลเลยเนาะอ๋อ
นั่นมันเด้งแล้วลูก
เครื่องดื่มอะไรดีคะ
ช้า
ต้องดึงอะไรไม่รู้
ต้องรีบทำ
อ่า
ไม่ต้องเอออ่ะ อ่ะร้อนเออ
รถ
หวานจึง
หวานสู่ขิด
อ่า
อ่ะ
<laughs> มาสุดขีด
อ่ะ
แล้วก็ซื้อเลยฮะลูกเดี๋ยวก่อน
กดกดกดก่อน
กดซื้อก่อนกดซื้อก่อน
เลย
อ่า
อ่า
เดี๋ยวรอให้เขาขึ้นก่อนอึ๊บ
แล้วอะไรอีกแทน
อืมอ่ะ อ่า
ทอน5 บาท
อ่าเห็นไหม
เย้
<laughs> ไม่ต้องก็รอเถอะ
เล่นเกมไหม
<laughs>
เล่นเกมไหม
สะสมครั้งต่อไปรับเงินทอนตอนนี้
รับเงินเลย นั่นเห็นไหม
นี่ใส่เห็นไหม
ใส่เบอร์มือถือของเจ้าไป
เฮ้ยทอน5 บาทเอง
ไหน ทอนไหมล่ะนั่นเห็นไหมเขาก็ทอนอยู่เห็นไหม
มาเล่นเกม
ทอนตั้ง5 บาท อ่ะ เกมเหรอ นี่ไงไอ้ตัน ถึงเกมไหน รอนะฮะตอนนี้รอติด
ติดติดติดอยู่ตรงไหนนะ
ติดติดติด นั่นไงเวลายังวิ่งอยู่เลย
อ่าเวลาการทำของเขาแต่ว่า
ใช่
เล่นเล่นเกม
อ๋อ
แล้วเกมมันจะขึ้นไงแต่ทีนี้วันนี้ไม่ขึ้น
แม่
มันจะบอกให้รู้ว่าเวลาทำอยู่ตอนนี้
อ๋อเวลาในการผสมบ่
เฮ้ยแม่ฝามาแล้ว
ฮะ
<laughs> แม่น
เออเอาค่ะเอาหลอดมาเลย
ฮะ บ่ยายขายของอยู่นี่ เฮ็ดบ่เป็น
อ่ะ
อ๋อ <laughs> โดย ครับครับ ยายขายของอยู่นี่ประจำ
หลอดอ่ะ
อืม
เฮ้ยเขาทำเร็ว อ้าว13 11เลยเหรอ
เหลือแล้วเวลาลดลงแล้วจะเสร็จแล้ว
อืมเอา
4 3 2
หนึ่ง
1
ศูนย์ ออกมายัง
เห็นแต่แก้ว
พร้อมเสิร์ฟ
ปริมาณได้เอาไหมนะ
ฮะ
ลืมดู
จึ๊บ ค่อยๆอุ๊บโอ
ให้พ่อดูสิ
้ ไหน
ว้าว
อ่ะไป กินด้วยกัน
แม่ปิดฝาให้หน่อย
กดลง ปั๊บ อึ๊บกดลง เออแน่นแล้ว เห็นปะ
มันก็จะบีบ
ระวังมันหกนะ มันร้อน ไปรอมันเย็นก่อน
ใช่ไหมลูก
โอเคไป เรียบร้อยฮะเดี๋ยวเราจะเดินทาง ไปกันต่อเนาะถือแก้วด้วยไป จะได้ไปทำงานแล้วพ่อจะไปทำงานแล้ว
หน่อย
ไป โอเค bye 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 ไปทำงานต่อแล้วฮะทุกท่านก็หลังจากฉีดวัคซีนแล้วก็ ให้รางวัลตามสัญญาหวานอร่อยเหรอ อร่อยไหม
หอมกลิ่นกล้วยกลิ่นช็อกโกแลต
โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ฮะสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับ
ครับ